ค่ะ
ดังนั้นการเข้าสู่การฟื้นฟูกิจการในช่วงเกือบ1ปีที่ผ่านมาการบินไทยวันนี้มีข่าวใหญ่ข่าวดีเพราะว่าในรอบ9เดือนของปี2564ค่ะตัวเลขมีการประกาศออกมาแล้วนะคะกำไรค่ะเป็นกำไรตัวเลขที่ทุกคนบอกฮือฮามากเพราะอยู่ที่ 51,115 ล้านบาท
หลังจากที่ขาดทุนมาไม่นักต่อนักและหลายปี
เป็นแสนล้านถ้าคุณฟังจำได้ตอนที่ก่อนเข้าฟื้นฟูเป็นแสนล้านนะคะ รายได้รวม 14,990 ล้านบาทค่ะแม้ว่าจะต่ำกว่าช่วงเดียวกันปีก่อนแต่ว่ารายได้ตรงนี้ก็คาดการณ์ได้ว่ามีการลดลงเพราะว่าการบินยังทำได้ไม่เต็มที่นะคะ
ค่ะ เริ่มต้นนะคะเราจะมาดูเรื่องของสายการบินและก็อุตสาหกรรมการบินเริ่มต้นกันที่การบินไทยคุณนินา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องบอกว่าเป็นธุรกิจที่เผชิญนะคะปัญหาภาวะขาดทุนจนตัวเองนะคะต้องเข้าสู่ภาวะล้มละลายว่าง่ายๆเลยหรือว่าจะใครจะพูดว่าเป็นตามเทคนิคก็ตามทีแต่นั่นหมายความว่าธุรกิจนี้ไปไม่ไหวในช่วงของโควิดและรายใหญ่ต้องบอกว่าเป็นเจ้าตลาดในตลาดสายการบินในไทยก็คือการบินไทยนั่นเองแม้จะมีภาครัฐคอยเป็นผู้ถือหุ้นรายใหญ่แต่ก็ทนกระแสเงินขาดสภาพคล่องเงินไม่มีในกระเป๋าการบินทำบินไม่ได้
หนี้มากกว่าทรัพย์สิน
ใช่ค่ะขาดทุนโอ้โหเรียกว่ามหาศาลนี่ยังไม่นับขาดทุนสะสมด้วยนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นการเข้าสู่การฟื้นฟูกิจการในช่วงเกือบ1ปีที่ผ่านมาการบินไทยวันนี้มีข่าวใหญ่ข่าวดีเพราะว่าในรอบ9เดือนของปี2564ค่ะตัวเลขมีการประกาศออกมาแล้วนะคะกำไรค่ะเป็นกำไรตัวเลขที่ทุกคนบอกฮือฮามากเพราะอยู่ที่ 51,115 ล้านบาท
หลังจากที่ขาดทุนมาไม่นักต่อนักและหลายปี
เป็นแสนล้านถ้าคุณฟังจำได้ตอนที่ก่อนเข้าฟื้นฟูเป็นแสนล้านนะคะ รายได้รวม 14,990 ล้านบาทค่ะแม้ว่าจะต่ำกว่าช่วงเดียวกันปีก่อนแต่ว่ารายได้ตรงนี้ก็คาดการณ์ได้ว่ามีการลดลงเพราะว่าการบินยังทำได้ไม่เต็มที่นะคะ
ค่ะ ส่วนค่าใช้จ่ายทำได้ดีนะคะเพราะว่าปีก่อนเนี่ยใช้จ่ายมากถึง
ใช่ค่ะ
41,000 ล้านบาทแต่ว่าในปีนี้ 36,000 ล้านบาท
สงสัยเลยนะคะว่ากำไรเกิดจากอะไรในเมื่อรายได้ไม่ดีค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้ ลดลงมากนะคะแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมีรายการพิเศษค่ะซึ่งเป็นการดำเนินการตามแผนฟื้นฟูกิจการเข้ามาเป็นรายการวันไทม์และครั้งเดียวเลยทำให้เข้ามาถึงประมาณ 73,084 ล้านบาทแม้ว่าจะมีการขาดทุนจากการดำเนินการนะคะโดยไม่รวมกับรายการครั้งเดียวเนี่ยอยู่ที่ 21,491 ล้านบาทเมื่อคิดทางบัญชีเลยทำให้บริษัทการบินไทยกลับมามีกำไรได้ค่ะ
ตัวเขียว 51,115 ล้านบาทนั่นเองนะคะดูไส้ในกันดีกว่าคุณนี่นา
อ๋อ ใช่ค่ะ นี่แหละค่ะ ใช่ค่ะไส้ในสำหรับการกลับมามีกำไรในรอบ9เดือนเกิดอะไรบ้างกำไรจากการขายเงินลงทุนเราเห็นการขายสินทรัพย์เยอะมากคุณฟางในช่วงที่ผ่านมา
ใช่ ขายตึกขายอาคารขายสำนักงานทั้งในและต่างประเทศ
ใช่ ใช่ค่ะ 2,202 ล้านบาทแต่ความจริงยังมีขายได้อีกเยอะนะคะ
ค่ะ
ทางด้านผู้จัดทำแผนบอกว่ายังมีสินทรัพย์รอขายอีกหรือว่าการขายทำกำไรในทรัพย์สินต่างๆการปรับโครงสร้างนี่จะเยอะที่สุดจะเห็นว่าเป็นมูลค่าสูงถึง 60,730 ล้านบาท
อันนี้ก็คือพูดง่ายๆไปบีบเจ้าหนี้เอา ใช่ไหม
อย่าว่าไงถูกต้องค่ะ
<laughs> พูดง่ายๆไปบีบเจ้าหนี้
เป็นการ บีบทั้งเงินทุนเงินต้นการยืดระยะเวลาในการจ่ายหนี้ออกไปและนี่คือการอย่างหนึ่งนะคะในองค์กรของเขาเองก็ต้องถือว่าเป็นครั้งใหญ่ในการให้
ค่ะ
พนักงานนะคะ
แต่อันนี้คือเป็นรายจ่ายนะคุณนินาถูกไหมอันนี้เป็นรายจ่าย
รวม ใจกันเข้าสู่โครงการรวมใจจากขององค์กรแล้วก็ชดเชยการจ้างงานพนักงานเพราะว่าเพื่อจะได้ลดต้นทุนแล้วก็ทำให้องค์กรมันคล่องตัวมากขึ้น
ลีนลง
นะคะอันนี้ก็เป็นตัวเลขคร่าวๆค่ะและอีกด้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อแล้วกันนะคะก็จะมีเรื่องของเครื่องบินอันนี้มีปัญหาใหญ่เหมือนกันเพราะว่าที่ผ่านมาสเปคเครื่องบินของการบินไทยล็อกสเปคเหมือนกันเอาเครื่องบินแบบนี้อย่างนี้ทั้งที่บางทีมันไม่เหมาะกับทางด้าน
ค่ะ การใช้งาน
การใช้งานก็มีการค่าบันทึกค่าเสื่อมเยอะมากแล้วเครื่องบินเยอะก็มีการเปลี่ยนค่ะผลขาดทุนด้อยค่าของเครื่องบินหรือทรัพย์สินในการใช้จ่ายอุปกรณ์แล้วก็เงินทุนหมุนเวียนผลขาดทุนจากการด้อยค่าเป็นไปตามมาตรฐานทางการเงินและอัตราแลกเปลี่ยนอันนี้เป็นตัวเลขนะคะที่เกิดขึ้นในช่วงของ9เดือนแต่ก็ต้องบอกว่าการเดินทางเรื่องของการปรับค่าใช้จ่ายถือได้ว่ามีความคืบหน้าและเห็นข้อมูลที่บอกว่ามีข่าวดีสำหรับการบินไทยมากขึ้นค่ะ
ค่ะ กระดานที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ทั้งหมดนี้คือเป็นการลดค่าใช้จ่ายของการบินไทยนะคะตามแผนฟื้นฟูคิดเป็น
ค่ะ
90% เลยนะคะเพราะว่ามีมูลค่ามากถึง
ใช่ค่ะ
44,800 ล้านบาทคุณนินา
ค่ะ
ด้านบุคลากรลดค่าใช้จ่ายไปได้ 16,000 ล้าน มันจะเยอะแยะมากมายเลยขนาดนี้
เยอะ ก็บุคลากรนี่ถ้าเกิดรวมกับจ้างเองแล้วก็จ้างข้างนอก 20,000 คนนะคะ
แล้วนี่คือลดอะไรบ้างคะคือลดพนักงานด้วย
ลดแล้ว ลดพนักงาน
ลดระดับผู้บริหารด้วยลดเงินเดือนผู้บริหารด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีอีก 12,000 ล้านคือด้านประสิทธิภาพฝูงบินและการใช้น้ำมันเชื้อเพลิง
ค่ะ
การเจรจาปรับปรุงสัญญาเช่าเครื่องอันนี้ก็แน่นอนละที่บอกอันนี้ก็ส่วนหนึ่งก็จะไปถูกรวมกับการเขาเรียกว่ามันเป็นเจ้าหนี้ใช่ไหมไปกดดันเจ้าหนี้บางส่วนลดลงได้ประมาณสัก
ใช่ค่ะปรับ
11,300 ล้านบาทการจัดซื้อจัดจ้างปรับปรุงเหมือนกันนะคะ
ค่ะ อือฮึ
11,000 ล้านบาทปรับปรุงกระบวนการปฏิบัติการบิน719 ล้านบาทเพิ่มประสิทธิภาพฝ่ายช่าง
ค่ะ
802 ล้านบาทแล้วก็ด้านอื่นๆอีก 3,200 ล้านบาท
แต่ตัวเลขนี่โอ้โหระดับ 13,000 รายการนี่ถือว่าไม่น้อยนะคะอันนี้ถือว่าเก่งต้องยกมือให้กับทางด้านทีมคณะผู้จัดการแผนนอกจากนี้ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะคะ
เก่ง
ขั้นต่อไปต้องบอกว่าตอนนี้การรีนองค์กรเดินได้มาถึงเรียกได้ว่าครึ่งทางเกือบจะไป อีกส่วนหนึ่งคือ1ใน3ได้แล้วนะคะแต่ว่าทีนี้มันจะอยู่ในเรื่องของการฟื้นฟูแล้วล่ะ
ค่ะ
ทำให้ธุรกิจฟื้นฟูได้อย่างไรคุณปิยสวัสดิ์อมรนันท์นะคะประธานคณะผู้บริหารแผนฟื้นฟูกิจการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนได้แถลงความคืบหน้าการฟื้นฟูกิจการของการบินไทยเมื่อวันที่1พฤศจิกายนค่ะตอนนี้พนักงานของการบินไทยมีทั้งหมด 14,900 คนทำให้ค่าใช้จ่ายของทางด้านบุคลากรลดลงนะคะเดือนละกว่า 2,600 ล้านบาทเหลือ 600 ล้านบาทต่อเดือนจำนวนผู้บริหารทุกระดับลดลง 15% ทำให้เกิดประสิทธิภาพและความคล่องตัวในการทำงานที่สูงขึ้น
คุณนินาลองดูค่าใช้จ่ายบุคลากรจาก
นั่น ค่ะ
2,600 อ่ะเหลือเพียงแค่600อ่ะ
นี่คือจ
ลดไปได้2 เท่า 3 เท่า
ุดอ่อนใหญ่ๆของการบินไทย
1 เรื่องคน
เรื่องคนจริงๆค่ะและที่ผ่านมาแทบจะไม่ค่อยได้แตะเรื่องนี้
แต่เห็นบอกว่าปีนี้จะต้องลดคนอีกใช่ไหม
ลดเองค่ะ
ปีหน้าก็ลดอีก
อีกค่ะเพื่อจะได้เหมาะสมนะคะกับการทำธุรกิจที่มันจะต้องกระชับขึ้น
ค่ะ
ถ้าดูจากการยกปรับเปลี่ยนสิทธิประโยชน์อะไรบ้างของผู้บริหารและพนักงานซึ่งมันเยอะแยะมากมาย
เอาแบบที่ยกเลิกไปเลยไหม
อ่ะได้เลยค่ะ
ยกเลิกเลยเนี่ยเขายกเลิกบัตรโดยสารกรรมการบริษัท
โอ้โห
ถ้าคุณเป็นกรรมการบริษัทคุณจะบินคุณต้องซื้อ
ควรนะคะ
นะคะ การจ่ายภาษีให้กับพนักงาน
โอ้ อันนี้ไม่เข้าใจมีทำไม
ก่อนหน้านี้คือระดับคนรุ่นเก่าๆเนี่ยเขามีการจ่ายภาษีให้คือคิดก็คือเป็นเน็ตให้กับพนักงาน
เนี่ย ค่ะ อืม ค่ะ
ส่วนภาษีเนี่ยทางบริษัทต้องเป็นคนออก
นะค่ะ
นะคะค่าผ่านะผู้บริหารยกเลิกเลยค่ะ
ค่ะ
อัปเกรดตั๋วพนักงานยกเลิกค่ะ
ค่ะ
ตั๋วประจำปีพนักงานเกษียณยกเลิกค่ะค่า
ยกเลิก
รักษาพยาบาลพนักงานและพนักงานเกษียณก็ยกเลิกค่ะแล้วก็ vocation compensation นี่คือการให้ในเรื่องของสิทธิประโยชน์ก็ยกเลิกเหมือนกัน
ค่ะส่วนการปรับเปลี่ยนนะคะตัวโครงสร้างเงินเดือนแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะคะ 5-9% นะคะของทั้งบริษัทปรับเวลาการทำงานการคำนวณค่าล่วงเวลาซึ่งตัวเลขนี้เนื่องจากว่ามันไปอิงกับจำนวนพนักงานมันก็จะสูงขึ้น
ค่ะ ใช่
อันนี้ต้องปรับด้วยปรับ
เขาเอาเวลาไปตีกอล์ฟก่อนแล้วพอถึงเวลา OT ค่อยมานั่งทำงาน
อันนี้ไม่ควรนะคะ ส่วนที่ตั๋วของพนักงานก็จะเป็นไปตามการยกเลิกด้วยการปรับสิทธิประกันสังคมลดวันหยุดการลดค่าใช้จ่ายเรื่องของการลาวันหยุดแบบนี้นะคะจะส่งผลทำให้งานมีประสิทธิภาพมากขึ้นและคนจะขยัน
ค่ะ
active เขาบอกว่ามันจะเร่งเรื่องของการ active ได้มากขึ้น
ค่ะ
แล้วไปดูกันต่อนะคะเรื่องของไทยแอร์เอเชียอันนี้เรื่องใหญ่คุณฟังเพราะว่าไทยแอร์เอเชียเนี่ยเป็นหนึ่งในสายการบินที่ดิ้นรนมากๆในการหาเม็ดเงินช่วยเหลือตัวเอง
ช่วยเหลือตัวเองจนกระทั่งผู้บริโภคที่ซื้อตั๋วไปเนี่ยบอกว่าเอาเงินฉันเนี่ยไปหมุนก่อนแล้วสุดท้ายเนี่ยให้บริการการบินไม่ได้เลย
โอ้โห ใช่ค่ะคือโดนบีบทุกที่ทุกทางในฐานะที่ผู้บริหารเองเขาก็ต้องหาแผน solution ใหม่ๆเพราะว่าตัวเลขขาดทุนมันขาดทุนเพิ่มขึ้นค่ะ
ปี 63 ขาดทุน 6,641 ล้านบาทและปี 64 ปีนี้ยังไม่ครบปีนะคะขาดทุน
ค่ะ
10,248 ล้านบาท
อันนี้น่าจะขาดทุนเพิ่มขึ้นในปี 64 ด้วยเพราะว่าเหลือไตรมาส
64ค่ะ
4 อีกดังนั้นแผนการของไทยเอเชียค่ะคือการหาเงินเขาเลยคิดการปรับโครงสร้างครั้งใหญ่ของบริษัทเลยนะคะเริ่มจากการเอาไทยแอร์เอเชียที่เป็นการให้บริการสายการบิน low cost airline เข้าไปจดทะเบียนในตลาดหุ้นไทยแต่จะทำอย่างไรในเมื่อบริษัทแม่คือ AAV หรือไทยเอวิเอชั่นอยู่ที่ตลาดหุ้นก็เลยมีการขอประชุมวาระผู้ถือหุ้นนะคะโดยขออนุมัติปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นใหม่ของสายการบินไทยแอร์เอเชียด้วยการเพิ่มทุน
Aviation
14,000 ล้านบาทค่ะเพิ่มสภาพคล่องและกลับมาบินได้ 100% อีกครั้งมาดูขั้นตอนเลยนะคะในการที่จะเพิ่มทุนแล้วก็เปลี่ยนแปลงโครงสร้างจะมี 3 ส่วนด้วยกันค่ะส่วนแรกเพิ่มทุนให้กับบุคคลในวงจำกัดหรือ PP ทางด้านคุณทัศพลบอกไปหานักลงทุนเลยใครสนใจอยากจะเชื่อมั่นว่าไทยแอร์เอเชียยังบินได้อยู่และยังทำกำไรในปี 2565 และแข็งแกร่งในปี 2566 มาร่วมลงทุน
จะเป็นบุคคลธรรมดาจะเป็นนิติบุคคลได้หมด
ได้หมด ได้ค่ะหรือว่าจะเป็น
อืม
High Net Worth คนรวยก็ได้นะคะมาลงทุนกับไทยแอร์เอเชียค่ะได้มา 6 รายค่ะจะออกหุ้น
ค่ะ
PP มูลค่า 8,800 ล้านบาทแล้วก็จะสรรให้ผู้ถือหุ้นเดิมนะคะ RO แล้วก็มีออกหุ้นกู้แปรสภาพด้วยนะคะให้กับบรรดานักลงทุนหรือว่าเจ้าหนี้ที่สนใจ
6คนมีใครบ้าง
โอ้โหเรียกได้ว่ารายชื่อที่เปิดเผยออกมาก็ฮือฮาเลยค่ะคุณฟ้า
คุณพิธานองค์โคสิทธิ์ผู้ถือหุ้นใหญ่ของ KCE Electronics
ใช่ค่ะท่านนี้ต้องบอกว่าเป็น generation ที่ 2 ของ KCE แล้วก็เป็นธุรกิจที่ผ่านมาทำกำไรมหาศาลคุณปรินนะคะทางด้านบริษัท Plan B Media นะคะแล้วก็มีทางด้าน Isuzu ด้วยแล้วก็มีนักลงทุนรายใหญ่ๆนะคะอีกประมาณ3ท่านเรามาดูกันหน่อยละกันพอเพิ่มทุนครั้งนี้เสร็จแล้วจะไปไหนต่อ พอเพิ่มทุนเสร็จแล้วเดี๋ยวเขาจะมีการประชุมผู้ถือหุ้นอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามีการเปลี่ยนแปลงนะคะโครงสร้างตรงนี้ใหม่อีกรอบหนึ่ง26
ค่ะ
พฤศจิกายนค่ะเพื่อจะได้ขออนุมัตินะคะในการออกแผนเพิ่มทุนนะคะ
อืม
หลังจากนั้นก็จะมีการเข้าไปให้ AAV เนี่ยค่ะไปซื้อหุ้น 100% แล้วนะคะในไทย แอร์เอเชียหรือว่า TAA ค่ะเพื่อจะนำ TAA เข้ามาจดทะเบียนในตลาดหุ้นแล้วก็ดึง AAV ออกมาส่วนข้างบนในการถือหุ้นเดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยละกันนะคะในโครงสร้างการถือหุ้นนะคะใหม่และเก่าจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวรอภาพกราฟิกหน่อยนะคะ สำหรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นนะคะถ้าดูนะคะก่อนเพิ่มทุนจะเห็นว่าไทยแอร์เอเชียกรุ๊ปแล้วก็มี Air Asia Aviation Limited จะถือหุ้นนะคะแล้วก็มีคุณทัศพลอื่นๆเข้ามาด้วยถ้าเป็นผู้ถือหุ้นใหม่โครงสร้างใหม่ค่ะ โครงสร้างใหม่หลังเพิ่มทุน จะเห็นได้เลยนะคะว่า 100% จะถือผ่าน Air AV นะคะหรือว่า Air Asia Aviation นั่นเอง
AAV อืม ค่ะ
และจะไปถือตัว TAA นั่นเองนะคะที่จะเป็นบริษัทใหม่คุณทัศพลยังอยู่ค่ะ กลุ่มผู้ถือหุ้นอื่นๆก็ยังอยู่นะคะแต่จะมีแบงก์กรุงเทพเข้ามาเพิ่มนะคะ
5.3% นะคะมีนักลงทุนธรรมดาอีก 5.2%
นักลงทุนธรรมดาเพิ่มเติมก็คือเมื่อสักครู่นี้6รายนะคะนี่จะเป็นโครงสร้างใหม่แต่สิ่งดีอย่างหนึ่งค่ะไทยแอร์เอเชียได้เม็ดเงินเข้ามาทำธุรกิจแล้วครั้งนี้นะคะจะอยู่ได้เรียกได้ว่าภายใต้สถานการณ์ที่เลวร้ายเนี่ยไปถึงปี 2565 เลยค่ะ
ค่ะ แล้วก็อย่างที่ประกาศไปว่าจะสามารถกลับมาบินได้ตามปกติ 100% ภายในปี 2566 นั่นเองนะคะเอาละค่ะ
ค่ะ